การแจกลูก การสะกดคำสระอี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูการแจกลูกคำที่ผสมด้วยสระอีกัน แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักอักษรกลางกันก่อนนะคะ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อักษรกลางที่เรารู้จักกันคือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง เอ๊ะ แล้วสระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือสระอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ สระที่เห็นอยู่นี้คือ สระอี อ อี อี คราวนี้เราลองมาดูกันนะคะ ว่าถ้าเอาพยัญชนะอักษรกลางมารวมกับสระอี จะเป็นอย่างไร เริ่มจาก กี คำว่า กี มาจากกอไก่ ผสมกับสระอี สะกดว่า กอ อี อ่านว่า กี จี คำว่า จี มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอี สะกดว่า จอ อี อ่านว่า จี ดี คำว่า ดี มาจากดอเด็ก ผสมกับ สระอี สะกดว่า ดอ อี อ่านว่า ดี ตี คำว่า ตี มาจากตอเต่า ผสมกับ สระอี สะกดว่า ตอ อี อ่านว่า ตี บี คำว่า บี มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอี สะกดว่า บอ อี อ่านว่า บี ปี คำว่า ปี มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอี สะกดว่า ปอ อี อ่านว่า ปี อี คำว่า อี มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอี สะกดว่า อ อี อ่านว่า อี คราวนี้เรามาดูความหมายของคำที่แจกลูกสะกดคำกันนะคะ ดี คำว่าดี หมายถึง เป็นไปในทางที่ต้องการ น่าปรารถนา น่าพอใจ ตี คำว่า ตี หมายถึง ฟาด หวด เฆี่ยน ปี คำว่า ปี หมายถึง เวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งครั้ง ประมาณ 365 วัน ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนการแจกลูกสะกดคำสระอีกันนะคะ กี คำว่า กี มาจากกอไก่ ผสมกับ สระอี สะกดว่า กอ อี อ่านว่า กี จี คำว่า จี มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอี สะกดว่า จอ อี อ่านว่า จี ดี คำว่า ดี มาจากดอเด็ก ผสมกับ สระอี สะกดว่า ดอ อี อ่านว่า ดี ตี คำว่า ตี มาจากตอเต่า ผสมกับ สระอี สะกดว่า ตอ อี อ่านว่า ตี บี คำว่า บี มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอี สะกดว่า บอ อี อ่านว่า บี ปี คำว่า ปี มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอี สะกดว่า ปอ อี อ่านว่า ปี อี คำว่า อี มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอี สะกดว่า อ อี อ่านว่า อี เวลาหมดซะแล้วล่ะค่ะน้องๆ กำลังสนุกเชียว ไว้คราวหน้าเรามาดูการแจกลูกสระอูกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ